อาเซียนนะครับธงอาเซียนตามด้วยขบวนต่อไปนะครับเป็นขบวน ธงสีโรงเรียนนะครับโดยเด็กชาย อัศจรรย์ราชธานีนะครับ กับคณะครับ ครับต่อไปเป็นธงอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับป้ายอัตลักษณ์ของ โรงเรียนและขบวนนางงามรีไซเคิลนะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับมาใช้ตกแต่งเป็น เสื้อผ้านะครับต่อด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีขบวน ต่อด้วยขบวน Happy New Year นะครับใกล้ปีใหม่นะครับมีกล่องของขวัญแล้วก็ซานต้านะครับ
ถ่ายจะพูดถ่ายเฉยถ่าย
ต่อด้วย
ถ่ายวิดีโอน้อยลูก
ขบวน ของภาคต่างๆนะครับภาคกลางการแต่งกายของภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้และสุดท้ายก็คือภาคอีสานนะครับ ตามด้วยขบวน กองเชียร์นะครับที่คุณทิพย์เชียร์กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับที่คุณทิพย์เชียร์มาในชุดของ ชุดเชียร์สวยงามนะครับ กองเชียร์และตามด้วย ขบวนสุดท้ายนะครับก็คือขบวนปั่นจักรยานไบค์คอแดนนะครับ เพื่อพ่อ
และจะติดตามด้วยขบวนนักกีฬานะคะจากโรงเรียนบ้านโจทย์ศรีวิชัยนะคะ นำโดยท่านผู้อำนวยการปาริชาติวานิทิพย์นะคะวันนี้มาพร้อมบุคลากรทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันนะคะแล้วก็ลูกๆนักเรียนอีกสี่สิบห้าคนนะคะ สำหรับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านโจทย์ศรีวิชัยนะคะคือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านโจทย์ศรีวิชัยจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติและมีศักยภาพเป็นพลโลกบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงโดยอยู่ร่วมกับชุมชนสืบสานภูมิปัญญาไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สำหรับ นางงามผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะก็คือเด็กหญิงอาราดาเพชรรัตน์นะคะ ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายศักรินสาธาดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงพัชราตีกา ตามด้วยขบวนกองเชียร์ตัวเล็กตัวน้อยนะคะน่ารักมากอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะก็คือมารยาทดีมีวินัย เอกลักษณ์ของสถานศึกษาเป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียนบ้านโจทย์ศรีวิชัยนะคะประพฤติดีกีฬาเด่นเน้นความรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย
ครับขบวนที่สามนะครับเป็นจากโรงเรียนพระบุบ้านหันราชประสาทโดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านมีชัยเสาหล่อนนะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมด จำนวนนักเรียนชาย เก้าสิบสี่ คนนักเรียนหญิง เก้าสิบสาม คนรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนจำนวนครูและบุคลากรจำนวน สิบห้า คนวิสัยทัศน์ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนพระบุบ้านหันราชประสาทมุ่งพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอัตลักษณ์ วิถีพอเพียงคำขวัญโรงเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ นำประชาธิปไตยอนามัยสมบูรณ์อนามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนความรู้